เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณในเกม Folk Origin นะครับ ก็ไปเจอมาใน Steam นะ ในช่วงที่ Summer Sale ที่ผ่านมาก็ได้หยิบมาเล่น เพราะเห็นว่ามันถูกดี <laughs> แล้วก็เกมรู้สึกว่าจะค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ ไป New Game ฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงอะแต่ดูกราฟิกมันเท่ดี <laughs> มันดูเป็นแบบเหมือนแบบรูปวาดอะอะไรเนี่ย Free to play คือผมก็ไม่ได้ดูวิธีเล่นหรือ tutorial อะไรมาเลยนะ แล้วไงอะให้เราเลือกที่สร้างอะไรเหรอ อ๋อ แล้วไงเราสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย นี่คือพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เราต้องสร้างที่มันมีติดต้นไม้เว้ย โบ๊ะอ่า โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเรามีบ้านละ แล้วไงต่อ เราได้บ้านมาแล้วนะครับ หนึ่งหลัง headquarter โอ้ยเล่นไม่เป็น แล้วสร้างอะไรได้อีกอะสร้างบ้านได้ สร้างบ้านต้องสร้างตรงนี้ดิอ๋ออีอ๋ออีอ๋ออีอ๋อนี่ไง woodcutter ใช้เงินหนึ่งเหรียญ โบ๊ะ อุ้ย เท่นะทำเป็นเล่นไป โอเค ตอนนี้เราจะได้ไม้เรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องหาพื้นที่อุดมสมบูรณ์ทำฟาร์มดีกว่าฮะ เบเกอรี่ไม่ใช่ นี่ ทุ่งนา ปืดปืดไป มีข้าวแล้วอ่ะ เราก็ต้องมีที่เผา เตาเผา เอาไว้ทำขนมปังกิน เออ แล้วปลูกข้าวต้องมีขนมปัง อะไรนี่ แล้วไงต่อ population อะไรดูตรงไหนเนี่ย เล่นไม่เป็น อันนี้คืออะไร อ๋อ ตัดไม้ต้องมีที่ที่ที่ซาวไม้ฮะ ที่เขาเรียกอะไร เอาไว้แปรรูปไม้อะให้กลายเป็นไม้แพลงอะไรมาเนี้ย เอาไว้ทำไว้ข้างๆกันดีกว่า มันจะได้ไม่ไกลมาก โบ๊ะ เออ เดี๋ยวตัดตรงนี้ทำตรงนี้ งั้นเราสร้างบ้านเพิ่มดีไหม ไม้เรามีเราสร้างบ้านเพิ่ม โบ๊ะ เอ้ย จัดว่าแจ่มอุ้ย ใครมา โจรหรือเปล่า bandit ใช่โจรทำไงอะต้องทำไง ต้องทำยังไง มันมาบ้านเราแล้ว โจรมันมาบ้านเราแล้ว มันเข้าบ้านแล้ว มันตีบ้านเราเอ้ยเอ้ยหยุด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 เกมไม่ได้ด้วย ต้องทำยังไงฮะ สร้างคนตัดไม้มาไล่ทุบมัน โบ๊ะ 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 เอามันอย่างนี้เหรอ เอามันอย่างนี้เหรอ ตีตีตี เฮ้ย มันคือ unit อะไรอะฮะ เดี๋ยวดูก่อน มันคือ มันคือ shaman ฮะ shaman คืออะไรวะ ไม่รู้แต่มันเป็น unit เดียวที่เราสามารถสร้างได้ตอนนี้ เอ้าตอบมันเปลี่ยนอีกแล้วฮะ กลายเป็นอะไร India archer อ๋อไม่ใช่ มันเอาไว้รี recruit คน บอกว่าเหมือนจะมีคนมาในนี้เรื่อยๆว่าเราให้เรา recruit ไหม แต่เราได้อะไรเนี่ย robber วะ เราได้ไอ้ robber มา เอาไว้เดินทางรอบบ้าน สำรวจแผนที่ เฮ้ย เจอตัวอะไร เฮ้ย กูจะปะไก่เดินได้ ไก่สองขา คิคิมอวันเดอร์เลอร์คืออะไรอ่ะ ถ้าเกิดเราเข้าไปใน area นี้มันจะจิกเราอ่ะเพื่อนทำไงดีวะเพื่อนเราไฟมันเลยโอ้จ้า เบะ เบะอุ้ยเบะโดนมันข่วนเบะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบะเรียบร้อยฮะ ตายแล้วได้ชีสได้ตังค์แล้วก็ได้หนอน เฮ้ยมีแอปเปิลเก็บแอปเปิลงึบ มีหนูด้วยหนูมันกัดเราแน่เลยไม่เอาเดี๋ยวติดโรคกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมีโจรมาอีกอันนี้คืออะไรฮะ ทำไมมันมีจิ้มจิ้มลงบ้านคืออะไรฮะต้องการอะไรหรือเปล่าฮะอ๋อข้าวไม่พอกินเอาก็ว่าอยู่มันคืออะไร หาที่อุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวเพิ่มเลยฮะอย่างเงี้ย มันต้องมี อืมนาเยอะๆวุ้ยตัวอะไรเนี่ย พระเจ้าช่วย อะไรคือเลสเลเลชี่เหรอมันอ่านว่าเลชี่ป่ะเหมือนเป็นแบบมนุษย์ต้นไม้ต้นไม้เดินได้เลือดหนึ่งร้อย strength สิบสองไอ้หนุ่มนี่เราเลือดเท่าไหร่ฮะมันจะตายแล้วด้วยเราฮิวได้ไหมอ๋อถ้าเกิดเราอยู่ในในบ้านเราอยู่แถวบ้านเราเลือดจะฮิวเรื่อยๆฮะ ว่าแต่มันตีเท่าไหร่ไหนดูสิ มัน ตีห้า strength ห้าตีทีละห้าเลือดสามสิบห้าแล้วเราก็มีของเยอะแยะมากมายเอาไว้ฮิวเหรออ๋อ พวกขนมอุปกรณ์ที่เราได้มาเราก็ฮิวใช้ฮิวได้เนี่ยเอามากิน โอเค ผมว่าเราต้องมีอะไรดีกว่านี้ว่ะ เราต้องมีอย่างอื่นอะไรก็ได้ที่แบบเพิ่มเงินให้เราเพิ่มอะไรให้เรา market ไป โบบะโบบะมันจะได้เงินเพิ่มไหม ฮะ ช่วยอะไรวะเนี่ยเรารู้สึกว่าจะเราจะทำกับข้าวไม่ทันว่ะเฮ้ยโจรมาโจรมาทำไมดูเก่งจังอะ เลือดมันเยอะกว่าเราอีกอะแต่มันตีอุ้ย อุ้ยบิลลี่เราตายแน่เลยฮะเรา recruit คนมาเพิ่ม ได้ ชาแมนมาอีกตัว recruit ไม่ได้ตังค์ไม่พอ ไม่นะ ฆ่ามันสิไม่เห็นตีมันเลยไปยืนให้เขาตีทำไม โบ๊ะมันตีโป๊ะ ตีโป๊ะ ตีโป๊ะโอ้โหดีนะเราตีไวกว่า กินนมไหมหยิบนมมา กินนมก่อน เอ้ยเราขายนมได้ปะ โอ้โหขายได้ หน่อยนึงเราสั่งมันไปตัดไม้ได้ไหม ช่วยคนหน่อยช่วยชาวบ้านทำมาหากิน ไม่คือผมสงสัยทำไมเราทำ ขนมปังไม่ทันวะครับเราเอาไอ้บิลลี่ไปสำรวจบ้านสำรวจพื้นที่ก่อนทั้งนั้นอะ นี่ไง ตรงนี้ทำอะไรได้ไหม สร้างมงสร้างเหมืองไหมฮะ มันมีหินนะฮะต้องทำไงให้ได้หินนะเฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโจรมาโจรมา วิ่งกลับบ้านบิลลี่มานี่มึงยืนแอคอยู่ได้ ไอ้กางเกงแดงรีบเดินเร็วๆเข้า ทุ่งนาเรากำลังโดนโจรบุกปล้น ตีมันเร็ว แปะ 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 โอเค เรา recruit คนได้ด้วยฮะ recruit ชาวบ้านมาช่วยสู้ได้ด้วย จ้างชาวบ้านมาช่วยสู้ แล้วเราก็จ้าง <laughs> คนอบขนมปังมาช่วยสู้ได้ด้วย เดี๋ยวนะมันเป็นคนที่เอาไว้ทำขนมหรือเปล่า ใช่ไหม baker หรือมันเอาไว้ตีจริงๆวะ มันคือคนที่ต้อง recruit มาเพื่อช่วยทำงานหรือว่า recruit มาเพื่อทำการต่อสู้ฮะ เนี่ย woodcutter เอ้ยคืออะไร มันอ๋อมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย มัน recruit พวกชาวบ้านมาช่วยสู้ด้วยเลยฮะ ได้นะ อันนี้ก็มี merchant มา หรือเราต้องเราต้อง recruit คนมาทำงานวะฮะ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน เฮ้ยมันพุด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 มาจากไหนเนี่ย วิ่งไปตีมันเร็ว ลุมตีมัน baker เอาไม้พายไปทุบหน้ามันโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยฮะ คือมัน มันมาอีกแล้วฮะ รอบนี้ชื่อชุดมันอันนี้จังเลยชุดมันดูเก่งจังเลย บิลลี่จะตายแล้ว เฮ้ยหลบก่อน เอามันมันนั่งกินหนอนฮะ กินไม่ได้ อ่ะ กินชีสกับแอปเปิลไป เกือบตายแล้วไง เฮ้ยมันจะมัน recruit มาเพื่อทำงานจริงๆด้วยฮะ ไอเราก็ว่าอยู่ว่าแบบมันทำไมไม่มีคนนี่ farmer นี่มา farmer นี่มา คือเหมือนตอนแรกอะฮะ มันจะ มันจะได้อยู่แล้วแบบมันผลิตได้ ตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราเอาคนมา มันก็จะมีหนู มีหนูมา มีหนูไปจับหนูเร็ว หนูมันกำลังแทะบ้านเราอยู่ หนูมันแทะจริงๆนั่นน่ะ ไปจิ้มหนูเร็ว จิ้ม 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 เรียบร้อย แล้วก็อ๋อมันเป็น มันคืออะไรหนูมันตกมาวะน่ะ ขี้ไม่ใช่ หางหนูตก คือปกติอ่ะพอเราสร้างมา มันก็ผลิตให้เราได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรา recruit คนมาช่วย มันก็จะทำให้เรา อ่าได้ไวขึ้นครับ ฉะนั้น destroy ทิ้งไปพอเราไม่ใช้ บุ่มสองอันก็พอแล้ว เรา create stick ได้ create ทำไม ทำไม้ stick เพื่ออะไร เก็บไม้ อะไรมันตีบ้านเราอยู่อีกแล้ว หนู ชาวนาจัดการหนูเร็ว มันมาขโมยข้าวเรากิน แล้วเราซ่อมยังไงฮะ เราซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ โบะโบะโบะเลือดเต็มเลยวะฮะ อุ้ยโจรมันมาอีกแล้ว บิลลี่มาช่วยหน่อยเร็ว โบะโบะเอ้ย ตรงนี้มีกวางมาจากไหนอะทำไมโจรมันดูเก่งจัง บิลลี่มึงได้ตีมันไหมเนี่ย เออ โอ้โห บิลลี่ไม่ตีเลยนี่เอง ไอคนปลาหอกแล้วก็ปลาเบาเบา ไปล่ากวางดีกว่า เงี้ยวแปะ เงี้ยว เอ้ย จะเป็นตะไปก็จะไปมันห้าวเป้งจังวะ มัน <laughs> กวางมันวิ่งมาจะขวิดเลยฮะ เฮ้ยผมว่าไม่ดีนะอย่างเงี้ย กวางมันทำไมโหดจัง เกือบตาย เกือบตาย เรา merchant เราขายของยังไงได้ฮะ เราอยากขายของมากตอนนี้ merchant คือตัวไหนวะตัวนี้ คือเล่นไม่เป็นเด้อ มานี่หน่อย เอาของมา drop ไว้ตรงเนี้ย drop ยังไงวะ โยนทิ้ง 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 ให้ merchant เก็บเอาไปขายได้ไหม มันเป็นจังซี่ป่ะฮะ เออ มันต้องงี้ดิวะ โอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว จิ้มมัน ไปจิ้มมัน อ้าว บิลลี่กูตาย ไอ้นี่มันอัปเกรดได้ไหม นี่คืออะไร Create เว็บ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 อะไรคือ The Bear ต้องใช้หก stone ใช้ไม่ได้ กับดักไม้กังกัง แล้วเราทำอะไรได้ฮะ เราถือได้ไหมฮะ เราวางได้ไหมฮะ วางกับ เอ้ย อะไรมันเค้กชึเค้ก ตัวอะไรตีอ่ะ มันมีตัวอะไรตีอ่ะ เฮ้ย บิลลี่จัดการมันเร็ว มันคือหนูหรือเปล่า มันอยู่นี่ <laughs> มองไม่เห็น เอาไม้พายตีมัน มันตีเพลินเลยนะน่ะ แล้วไงต่อฮะ คือเราเล่นไม่เป็นนะเนี่ย เราจ้างทหารได้ไหม ชาแมน อุ้ยน่ากลัว ตัวอะไรวะ มันเหมือนแบบนักเวท อ๋อ มันเป็นแบบชาแมนไง นักเวทสักอย่าง ตุ้งติ่ง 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 เรารวม กองกำลังแล้วก็เดิน ปัจจุปัจจุปัจจุเจอแม่มดก็จะตีมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงชาแมนเกือบตาย เดี๋ยวหลบมาก่อน จะปิ้ว จะปิ้วปิ้ว จะปิ้ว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  ตาย ตายมันเก่งจังวะ ยิงพลังใส่มันไม่เข้าเลย โอ้แมน ช่วยด้วย ดีคูดคนเดี๋ยวนี้ โบ๊ะแบะ ตายไปแล้วชาแมน ลุมฆ่ามัน ชาวบ้านลุมประชาทันวิ่งไปจิ้มตูดมันเรียบร้อยฮะตาย อุ้ยได้ลูกตามาด้วย เราวิ่งไปเก็บของก่อน อันนี้คืออะไร กิ่งไม้ กึ่ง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 คืออะไร คือหนูโจมตีอีกแล้ว นี่อะไร มีอะไรไหม ก้อนหินเก็บได้ไหม ก้อนหินเก็บได้ไหม ไม่ได้ จนพระโอ้ my god พ่อมดอะไรไม่รู้ บ้านโดนโจมตี โจรโจมตี เอาขวานไปเฉาะหัวมัน โบ๊ะ เก็บไม้มา เก็บมาทำไมก่อน อันดับที่หนึ่งเลย ผจญภัยครับ เผื่อเจออะไรแจมๆ โอ้ นั่นแหละแจมๆไหมล่ะอ๋อมันสุด map ได้แค่นี้มีบ่อน้ำด้วยมีบ่อน้ำอีกแล้วมี oh my god นี่มันไก่ปีศาจ อะไรวะนะ มันคือตัวอะไรฮะ มันคือบะเบมันคือบาบาซีเออช่างหัวมันเอาเป็นว่ามันคือไก่ปีศาจแล้วกันนะไปอุ้ยเจอลูกอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนเจอหมาป่าไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันอาวุใส่กูตายดูอาวุธด้วยแค่ตีกับกวางกูยังแพ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโจรมากลับไปช่วยบ้านก่อน จิ้ม จิ้ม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 ตีเบาเบามึงโดนโจรฆ่าตายมึงหยุดเลย ชาวบ้านกลางๆพวกนี้มันทำอะไรได้มั่งวะเนี่ย recruit มา รี recruit สิ อืม recruit ไม่ได้คืออะไรต้องสร้างบ้านเพิ่มนี่เอง อะไรวะเนี่ยอ๋อไม่มี space แล้ว แล้วเราจะอัปเกรดอะไรยังไงฮะเราไม่มี stone brick อะเราจะเอา stone brick จากไหนอะมันสร้างจากตรงไหนได้มั่งอะไม่ได้อันนี้ทำ stick ได้เอา stick มาทำไมวะอันนี้ทำอะไรไม่ได้นี่ก็ทำอะไรไม่ได้ทำไม่ได้เหมือนเดิมหนู